คุณผู้ฟังที่เคารพครับพบกับผมนายอ่อนศรีแก้วสิรินะครับในรายการ ที่มีสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ในรายการเสียงจากสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 เมกะเฮิรตซ์ในช่วงเวลา 7:30 น.ถึงเวลา 8 น.นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้รับฟังรายละเอียดความเป็นมาวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งปขมท.กันไปแล้วนะครับ ซึ่งผู้ฟังหลายๆท่านก็คงจะรู้จักปขมท.กันมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมารับฟังกันต่อถึงรายละเอียดการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของปขมท.นะครับว่า มีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรบ้างและในสัปดาห์นี้นะครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่นะครับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ และท่านยังดำรงตำแหน่งรองประธานสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับคนที่สองนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์เรืองสุขสุดนะครับ ท่านก็จะมาบอกเล่ารายละเอียดการดำเนินกิจกรรมของปขมท.ให้เราได้รับฟังกันนะครับ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์เรืองสุขสุดนะครับรองประธานสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นคนที่สอง สำหรับในสัปดาห์นี้ผมจะมาแจ้งข่าวสารที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญสำหรับบุคลากรสายสนับสนุนในสถาบันอุดมศึกษาโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นโดยที่ประชุมประธานสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างนะครับหรือที่เรียกโดยชื่อย่อว่าปขมท.สำหรับสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของปขมท.มาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมที่ผมพูดถึงนั้นก็คือการพิจารณาคัดเลือกบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาตินะครับปขมท.ประจำปีพุทธศักราช 2565 นะครับสำหรับการพิจารณาคัดเลือกบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาติปขมท.ประจำปีพุทธศักราช 2565 เนี่ยนะครับจะมีการพิจารณาคัดเลือกด้วยกันทั้งหมด 5 ด้านนะครับ ประกอบไปด้วยด้านที่1นะครับด้านบริการดีเด่นด้านที่2ด้านบริหารดีเด่นด้านที่3ด้านวิชาชีพดีเด่นด้านที่4ด้านสร้างสรรค์นวัตกรรมดีเด่น และด้านที่5นะครับด้านสุดท้ายเป็นด้านลูกจ้างผู้มีผลงานดีเด่นนะครับสำหรับผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลนะครับก็จะได้รับรางวัลเป็นเข็มปขมท.ทองคำนะครับพร้อมเกียรติบัตรในงานประชุมวิชาการปขมท.นะครับประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับพร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะครับผ่านสื่อมวลชนนะครับตามรายละเอียดของประกาศที่ประชุมสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยปขมท.เรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาติปขมท.ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้ระบุคุณสมบัติทั่วไปและคุณสมบัติเฉพาะของการคัดเลือกไว้ดังนี้นะครับ 1. คุณสมบัติทั่วไป ประกอบไปด้วยการเป็นข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบพนักงานมหาวิทยาลัยในสถาบันอุดมศึกษา เป็นลูกจ้างมหาวิทยาลัยตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบลูกจ้างมหาวิทยาลัยในสถาบันอุดมศึกษาและหรือระเบียบของกระทรวงการคลัง เป็นผู้ที่ยังไม่เกษียณอายุราชการนะครับในวันที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือก และมีระยะเวลาปฏิบัติราชการต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า 5 ปีนับถึงวันสุดท้ายที่กำหนดในการยื่นขอรับการคัดเลือกตามประกาศปขมท.ในกรณีที่ลาออกจากราชการและกลับเข้ามารับราชการใหม่นะครับให้เริ่มต้นนับระยะเวลาปฏิบัติราชการตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติให้กลับเข้ารับราชการใหม่ กรณีที่ลาออกจากราชการเพื่อปรับเปลี่ยนสถานภาพเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนั้นสามารถนับระยะเวลาปฏิบัติงานต่อเนื่องได้นะครับ ที่สำคัญก็คือต้องไม่เป็นผู้ที่เคยถูกลงโทษทางวินัยหรือว่าเคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกนะครับเว้นแต่โทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษ เป็นผู้ที่มีความประพฤตินะครับดีนะครับมีทั้งคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมและจรรยาบรรณต่างๆและเป็นที่ยอมรับของบุคคลในส่วนราชการและสังคม นะครับ เป็นผู้ที่มีการได้รับการยกย่องทั้งในสังคมและก็ผู้ร่วมงานอย่างเปิดเผยทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังเป็นผู้มีความประพฤติปฏิบัติงานในหน้าที่นอกเหนือจากงาน หน้าที่อย่างสม่ำเสมอเต็มใจมีจิตบริการนะครับมีการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานที่รับผิดชอบเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ในการปฏิบัติงานสูงและมีผลงานเป็นผลงานในเชิงประจักษ์ดีเด่นหลายด้านนะครับสมควรได้รับการยกย่องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคำนึงถึงผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผลงานจากการอุทิศทุ่มเทเสียสละเกิดประโยชน์ยิ่งกับส่วนราชการและประชาชนร่วมด้วยทั้งนี้อาจปรากฏผลงานเป็นลักษณะของด้านเอกสารที่สามารถสืบค้นเชิงประจักษ์ได้ร่วมด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับ คุณสมบัติอื่นๆก็อย่างเช่นไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งในปขมทหรือคณะกรรมการบริหารปขมทหรือคณะกรรมการคัดเลือกหรืออนุกรรมการคัดเลือกนะครับ ไม่เคยเป็นผู้ได้รับรางวัลบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นจากปขมท เว้นแต่จะเป็นการเสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นในด้านที่ยังไม่เคยได้รับรางวัล นะครับเมื่อพ้นกำหนด5ปี นะครับซึ่งจะมีคุณสมบัติเฉพาะอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นนอกจากมีคุณสมบัติตามข้อที่1ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็ยังจะต้องมีผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับที่แสดงถึงความรู้ความสามารถประสบการณ์ความคิดสร้างสรรค์นะครับและเป็นประโยชน์ในวงกว้างสมควรได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างน้อย1ผลงานนะครับ ทั้งนี้บุคลากรสายสนับสนุนยังหมายถึงข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาพนักงานราชการลูกจ้างประจำของส่วนราชการซึ่งปฏิบัติงานในสถาบันอุดมศึกษาและลูกจ้างของสถาบันอุดมศึกษาซึ่งมิได้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการหรือไม่ได้มีภาระงานประจำในการสอนตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับ สำหรับแนวทางการพิจารณาในการคัดเลือกบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาติพุทธศักราช 2565 จะประกอบไปด้วยนะครับ 1. แนวทางในการพิจารณาในการคัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นด้านบริการนะครับด้านบริการจะหมายถึงเป็นผู้ที่อาศัยความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ในการได้รับมอบหมายมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการให้บริการทั้งภายในภายนอกพื้นที่บริการหรือว่าในชุมชน นะครับ มีผลงานด้านบริการความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับตาม ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้นะครับ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการปฏิบัติงานนะครับสำหรับแนวทางในด้านที่2นะครับจะเป็นด้านของด้านบริหารซึ่งจะมีแนวทางการพิจารณาก็คือในเรื่องของผลงานด้านการบริหารงานในตำแหน่งนั้นๆความคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานการแก้ไขปัญหาในการบริหารงานการปรับตัวแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามีมนุษยสัมพันธ์มีคุณธรรมจริยธรรมในการบริหารงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติที่ จะพิจารณาในส่วนของด้านบริหารนะครับสำหรับผลงานดีเด่นด้านวิชาชีพนะครับซึ่งเป็นด้านที่3ด้านวิชาชีพหมายถึงผู้ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อาศัยความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญในวิชาชีพมีคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพนะครับตรงนี้ก็จะเช่นเดียวกับด้านอื่นๆก็คือมีผลงานที่เป็นเฉพาะด้านวิชาชีพที่แสดงให้เห็นถึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพตามตำแหน่งนั้นๆและก่อประโยชน์ต่อหน่วยงานองค์กรหรือว่าสังคม นะครับอย่างเช่นว่าผลงานนั้นอาจจะอยู่ในรูปของบทความงานวิจัยงานวิเคราะห์หนังสือตำราวัสดุอุปกรณ์สื่อโสตเครื่องมืออุปกรณ์ผลงานทัศนศิลป์สถาปัตยกรรมแบบแปลนต่างๆนะครับงานสร้างสรรค์ทางดุริยางคศิลป์นาฏศิลป์ผลงานทางวิชาการรูปแบบอื่นๆเป็นต้นนะครับ สำหรับด้านที่4นะครับจะเป็นแนวทางในการพิจารณาผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านสร้างสรรค์นวัตกรรม นวัตกรรมในที่นี้หมายถึงผลงานหรือสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นและจัดทำหรือสร้างขึ้นใหม่พัฒนาหรือปรับปรุงใหม่ให้ดีขึ้นและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างกว้างขวางนะครับเป็นผู้ที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีการผลิตนวัตกรรมที่มีความคุ้มค่ากับต้นทุนการผลิตผลิตจากวัสดุที่หาง่ายราคาเหมาะสมนะครับมีการประหยัดพลังงานทรัพยากรรักษาสภาพแวดล้อมมีคู่มือการแนะนำในการใช้งานนวัตกรรมนั้นๆนะครับสำหรับด้านที่5นะครับจะเป็นด้านเกี่ยวกับการคัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นเกี่ยวกับด้านของลูกจ้างลูกจ้างในที่นี้หมายถึงทั้งลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างงบรายได้หรือที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นที่มหาวิทยาลัยหรือสถาบันแต่ละแห่งกำหนดนะครับปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัยหรือสถาบันแห่งนั้นมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับเป็นผลงานที่อาศัยความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญมีความคิดในเรื่องสร้างสรรค์นะครับ สำหรับการดำเนินการเพื่อเสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือกเนี่ยนะครับจะให้คณะหน่วยงานมีการพิจารณากลั่นกรองและเสนอชื่อบุคลากรสายสนับสนุนในสังกัดนะครับที่มีคุณสมบัติต่างๆที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับด้านละไม่เกิน1คนนะครับพร้อมจัดทำรายละเอียดประวัติและผลงานของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อพร้อมความเห็นของหน่วยงานผู้บริหารของหน่วยงานโดยให้สแกนเอกสารทั้งหมดนะครับลงในแฟลชไดรฟ์นะครับพร้อมต้นฉบับจำนวนอย่างละ1ชุดเสนอต่อประธานสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับโดยให้นำส่งที่สภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นอาคารแก่นกัลปพฤกษ์นะครับชั้น2ภายในวันที่15พฤศจิกายนพุทธศักราช2565นะครับทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ภายในนะครับจะเป็นเบอร์42125และ42352นะครับสำหรับข้อมูลในเรื่องของการพิจารณา บุคลากรดีเด่นนะครับของปขมท.ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักงานของสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ตลอดเวลานะครับ ที่จะมีเจ้าหน้าที่ที่สะดวกที่จะให้ข้อมูลได้เสมอนะครับขอ ฝากประชาสัมพันธ์ในประเด็นเหล่านี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบร่วมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ฟังครับเวลาของรายการเสียงจากสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับเราจะกลับมาเจอกันทุกเช้าวันจันทร์ในเวลา 7:30 น.ถึงเวลา 8 น.พร้อมกับเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังครับ เสียงจากสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นผลิตรายการโดยฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร สภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับวันนี้ผมอ่อนศรีแก้วสิริต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ